ว่ามีใครน้องรู้ไหมเฝ้าแอบเฝ้ามองอยู่ทุกวัน ที่อยากเข้าไปพูดทักทาย แต่ลูกผู้ชายใจไม่ห้ามว่ากลัวว่าน้องมีรัก
ใจใจใจ ใจใจใจนุ่มใจ ไม้ไม้มาได้ก็ใจเรือ ก็ไป ใจบน
กระบวนสวยงามมะ
ครับช้า
เยี่ยมมากครับ
เยี่ยม
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
โอเคลูกพี่ พูดไป โอเคผ่าน ผ่านครับลูกพี่ครับ โอเคสนใจป้ายเราแดงเอาไปไหน โอเค ไม่ผ่านรุ่นนี้พวกนี้ก็ต้องผ่านอีแม่ เข้าไปข้างในก่อน โอ้ ผ่านหมดเลยคนผ่านทางเพื่อนอันนั้นผ่านกับเพื่อน คนผ่านทาง ผ่านสองเส้นเลย ไม่ใช่เส้นเดียวนะ
ว้าหัวใคร
หรือว่าใครจะชนจะชนท้ายอยู่
เอา
เอาว่าว่ามานี่หน่อยดิ
นี่ก็ผมไปก่อน
คนหน้าจ่าผู้
ฮะ
ลุมก่อนลุมก่อน
แก้ม
โน่นนะ
มันหิวมันหิว
ว้า ร้อยไป
คือเดี๋ยวอย่างนี้เขาจะแจ้งให้ทราบก่อนเพราะว่าพรุ่งนี้เช้าเราจะมีงาน ของโรงพยาบาลปั่นจักรยานนะครับ ทีนี้เราได้เตรียมพื้นที่ที่จะจอด คืนนี้กับเช้านี้นะครับ ตรงนี้เราจะสงวนไว้
ผมบอกแล้วผมต้องไปตั้งกระบวนการเข้าวัดเจ้าผม
คือแบบว่าตั้งแต่หกโมงเช้าเคลียร์พื้นที่ตรงนี้
อ๋อหกโมงเช้าเคลียร์ใช่ไหมครับ
ครับ
เดี๋ยว
สวัสดีครับ
เช้าเคลียร์นี่ผม
คือจะไม่ให้รถใหญ่จอดที่นี่เลยครับเพราะว่า จักรยานเขาจะมาจากในเมืองก็จะมาถึงนี้ ประมาณ
ปกติไหมมั้ง
เจ็ดโมงครับ เพราะว่าถ้าก็จะ เราประชุมคณะเจ้าที่หมดแล้ว
แต่คืนนี้ผมจอดไหนก่อน
คืนนี้ก็จอด ถ้าออกเช้ามืดได้ก็จอดแถวนี้ครับเส้นทางนี้เลยครับ
เช้ามืดก่อนไม่ได้
ก็อย่างนี้ครับ
เราผมเรียงแถวไว้นี่ก่อนแล้วผม
หนึ่งสอง จีตูรับตาไหม
ในว่าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
มาด้วยกัน
ตามหลังมามาคนเดียวแล้วก็ขับมาคนเดียว
คนเดียว
โอ้ยโยก ลูกไปไทยกับพ่อไป มีเขาไหมลูก ลูกไหน หนึ่งสองสาม เอาลูกอีกข้างก่อน
นะไปที่ ตลาดที่เทศบาลหน่อยนะ
น้องก้อยไปไหนเร็วแล้ว น้องก้อยไปไหนเร็วแล้วเดี๋ยวเกี่ยวนี่เร็ว เอา ตรงนี้ เดี๋ยวนะ กินแล้วกินแล้วกินโรตีขึ้นมานี่ เดี๋ยวทายนี่ก่อน
อ้าว น้ำแข็งช่วยมายกหน่อยเร็ว อ้าวไอ้ร้านส้มตำร้านส้มตำเร็ว อ่าน้ำแข็ง เดี๋ยวต้องให้ใคร อ่าเนาะ เดี๋ยวขออส ที่แข็งแรงแข็งแรงหน่อย ช่วยยกน้ำแข็งสัก ถังหนึ่ง เขามาตั้งไว้นี้หมด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาอส อ่าขอ อ่า นะขอเชิญอส อสต้องสามสี่คนนะช่วยยกน้ำแข็งให้หน่อยสิ พอเอามาที่ส้มตำเราไปวางผิดตำแหน่งเขาอยู่ นะขอขอแรงหน่อย มาเร็ว ขอบริการหน่อยเพราะน้ำลำไยไม่มีน้ำแข็ง ที่เทศบาล ก็รถมารับ คณะจากกรุงเทพนะคะ ไปร่วมขบวนที่เทศบาลตำบลหงาว
เอาน้องแตงน้องแตงถ่ายรูปหน่อย
อ่ะ ญาติโยมที่ หูขึ้นเลยนะ อ่า อ่า ขึ้นเลยจ้า อ่า อ่าทางนี้
ญาติโยมและญาติโยมที่เอาพุ่มไปไว้ที่เทศบาลแล้วเทศบาล
อ่าทางนี้ทางนี้เนี่ยทางนี้มา อ่า โยทางนี้มั่งก็ได้มาเร็วมา อ่าข้างหน้าก็นั่งได้นะ
ที่ขบวนจากกรุงเทพขบวนจากจังหวัดตรัง
อ่า เดี๋ยวถ้ามีทุ่มเดี๋ยวที่จะต้องถือนะ
ที่ตั้งขึ้นรถแล้วไปรวมได้เลยโยมไปรวมที่ท่านเอาพุ่มมาไปรวมที่เทศบาลได้เลยไม่ต้องเอาลงรถ
อันนี้ในนามของเออ
เปิดเปิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอากระดาษออกเอากระดาษออกไง
สอทอวันนีแสงสุตวง
ทั้งหมดเป็นเงินสองหมื่นหกพันห้าร้อยสาม
แกงไก่ลูกชิ้นปลาคุณอนุศักดิ์
จากในนามของออฟโรดแล้วก็
มีเรื่องยา
แม่ค้าตลาดสดบรรสร้างปาก
แกง
ค่ะ
เกี๊ยว
ครอบครัววันชัยโสภาค่ะ
เกี๊ยวชุดไก่ เกี๊ยวเกี๊ยว คุณจินตา ลิ้มเกี๊ยวบำรุง ต้มข่าไก่คุณ
ปากกาก็อยู่นั่น
ชาแสงสุตวงคุณโสภาเสือสุวรรณ
สองหมื่นสองหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ไว้ในในถุงผมไม่ต้องเก็บ
ค่ะ
ขนมแกงขนมหวานคุณเกิดพงษ์ทองเจริญ
เดี๋ยวผมจะให้ประกาศให้
นางจันทร์คุณชา แกงผักถุง สอทอดวงแก้วน้อยวง กระเพาะปลาคุณพิม
กระทูออฟโรดด้วยนะคะ
แสงเจริญ น้ำดื่มเจ๊ติ๋มทองสมุทร น้ำในการน้ำทางเรือวิทยุ แกงจืดกุ้งชุบไก่คุณสิริกาแสง
รวมรวมสอง เอาเขียนไป
น้ำ
เดี๋ยวก็มี
หมูคุณสิริ
มีขบวนมาอีก
ขอ
สองหมื่นเท่าไหร่เขียนไปตรงนี้ด้วย
หมูพะโล้หมูหมูพะโล้ต้ม
รวม เดี๋ยวอาจารย์บุญชนะช่วยประกาศ
หมู สอทอหลวงเทพ
รวม
ไทย
รวม
เดี๋ยวจะมีขบวนของกระทู้แล้วก็มี
คุณ อัน
ครับครับ
มา
กันแสงเวชโย
จากตลาดสดบันซ่าน จากภูเก็ต กระทูออฟโรด จากภูเก็ต ก็มีคุณวันชัย โสภาพันธ์ คุณ ออนกมลโสภาพันธ์ คุณ บางท่านลายมือผมก็อ่านไม่ค่อยจะ คุณอังสนา โรจนาติกุลจากภูเก็ตคุณวีรวัฒน์คุณรุ่งฤดีคุณอารมณ์คุณทิพย์ มะผม มะมะยม ร้านทองเกม ร้านทองเกมและก็ดาบตำรวจชาติเรือจันลิและเพื่อนร่วมงานในออฟโรดภูเก็ต ร่วมบริจาคสมทบทุนสร้างอุโบสถบ้านวัดงานบ้านเหงา ร่วมเป็นเจ้าภาพผ้าป่าร้อยใจร้อยกองใน ช่วงนี้ สองหมื่นหกพันห้าร้อยสี่สิบ บาท ทางวัดบ้านเหงา รับเอาไว้โดยประธานธรรมรัตน์สุวรรณกุล รับเอาไว้เป็นที่เรียบร้อย ก็ขออนุโมทนาส่วนบุญ คุณโยมคณะออฟโรดภูเก็ต ไว้ณโอกาสนี้ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนึกคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา ก็ขอให้ทุกท่านร่วมคณะของท่านจงมีแต่ ความสุขความเจริญทุกท่าน
จะรับไปอีกไหม ไม่เร่งไม่เร่ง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 คนเดียวเอาไปสิ
ตามฝันมาให้ได้ จะไม่ยอมให้น้อย